สวัสดีครับนักปกครองท้องที่ครับ ส่วนต่อไปนี้เป็นหน่วยที่สิบสองนะครับกฎหมายเกี่ยวกับการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ในหน่วยนี้ ตามเอกสารการสอนของเรานะครับจะแบ่งออกเป็นสี่ตอน นะครับ คือตอนที่ สิบสองจุดหนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สิบสองจุดสอง การคุ้มครองการครอบครอง และการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสัตว์ป่า สิบสองจุดสาม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่า สิบสองจุดสี่ อำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่และบทเฉพาะกาล นะครับ อาจารย์ก็จะดึงเฉพาะ ส่วนสาระสำคัญมาคุยกันนะครับ ส่วนที่สำคัญสำคัญที่จำเป็นนะครับ มาดูส่วนแรกก่อนเลยนะครับวัตถุประสงค์ของกฎหมายอันนี้ออกข้อสอบแน่นอนนะครับออกข้อสอบประนัยแน่นอน นะหนึ่งข้อ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้เป็นกฎหมายที่แก้ไขใหม่นะครับพรบฉบับเดิมยกเลิกไปแล้วอันนี้เป็นการยกตราขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับ นะครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้ ตาม เหตุผลท้ายพระราชบัญญัติแล้วก็ตามที่อาจารย์ได้สรุป จากเนื้อหา ก็มีวัตถุประสงค์รวมแล้วนะครับสิบข้อคือหนึ่ง เพื่อกำหนดประเภทสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองสัตว์ป่าควบคุม สัตว์ป่าอันตราย ให้เหมาะสมกับสภาพและสภาวะการของสัตว์ป่าประเภทนั้นๆนะครับ สอง เพื่อกำหนดมาตรการในการคุ้มครองและครอบครองสัตว์ป่า สาม เพื่อกำหนดมาตรการในการนำเข้าส่งออกหรือนำผ่านซึ่งสัตว์ป่าและด่านตรวจสัตว์ป่า สี่ เพื่อกำหนดมาตรการในการเพาะพันธุ์และการค้าสัตว์ป่า ห้า เพื่อกำหนดมาตรการในการจัดตั้งการประกอบกิจการ และมาตรฐานการจัดการสวนสัตว์พรบฉบับนี้ครอบคลุมถึงสวนสัตว์ด้วยนะครับ ข้อที่หกเพื่อกำหนดเขต และมาตรการเกี่ยวกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เจ็ด เพื่อการนำเข้า เพื่อการเข้าถึงนะครับการเข้าถึงนะครับและการใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพ ประเทศเราเป็นประเทศเขตร้อนนะครับมีความหลากหลายทางชีวภาพมาก นั้นกฎหมายจึงกำหนดมาตรการควบคุมในเรื่องนี้ไว้ แปด เพื่อให้มีผล ให้ต้องปฏิบัติตามพันธกรณี ภายใต้ข้อตกลงระหว่างประเทศด้านสัตว์ป่าและพืชป่า นะครับเหตุผลข้อนี้ข้อแปดนะครับเป็นเหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ทำให้เรายกเลิกพรบฉบับเดิมแล้วก็ตราฉบับปีหกสองนี้ขึ้นมาทดแทนนะครับ ข้อเก้าเพื่อกำหนดมาตรการในการดูแลรักษา และคุ้มครองป้องกันที่ดิน พื้นที่ลุ่มน้ำระบบนิเวศ และทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า นะครับสิบ เพื่อกำหนดมาตรการในการใช้บังคับกฎหมายทั้งทางแพ่งทางอาญาให้มีประสิทธิภาพเหมาะสมกับ สภาวะการปัจจุบัน รวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับกฎหมายใหม่ๆมักจะให้ความสำคัญกับข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับคือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับ นั่นคือวัตถุประสงค์ของกฎหมาย สิบข้อนะครับ อันนี้ออกข้อสอบแน่นอนนะครับหนึ่งข้อนะครับสำหรับนักปกครองท้องที่นะ ทีนี้ตาม กฎหมายฉบับนี้นะครับก็แบ่ง ประเภทของสัตว์ป่าไว้สี่ประเภทนะครับหนึ่งสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าสงวนนี่ก็ถือว่าคุ้มครองสูงสุดนะครับตามบทบัญญัติกฎหมาย รองลงมาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับประเภทที่สอง ประเภทที่สามเป็นสัตว์ป่าควบคุม และประเภทที่สี่เป็นสัตว์ป่าอันตรายมีสี่ประเภท ทีนี้เราลองมาดูความหมายของแต่ละประเภทนะครับจะได้เข้าใจมากขึ้น นะ สัตว์ป่าสงวนก่อนเลย ซึ่งมีความสำคัญสูงสุดนะครับสัตว์ป่าสงวน ความหมายก็คือสัตว์ป่าหายาก หรือสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ จำเป็นต้องสงวนและอนุรักษ์ไว้อย่างเข้มงวด อันนี้ถือว่าสูงสุดนะครับสัตว์ป่าสงวน รองลงมาอันดับสองครับสัตว์ป่าคุ้มครอง ความหมายก็คือ สัตว์ป่าที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ หรือจำนวนประชากรของสัตว์ป่าชนิดนั้นมีแนวโน้มลดลง และอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศนะครับ สาม สัตว์ป่าควบคุม ความหมายก็คือตัวนี้แหละครับสัตว์ป่าควบคุมที่มันเป็นไปตามอนุสัญญาระหว่างประเทศนะครับ เป็นสัตว์ป่าที่ได้รับความคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่ง ชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ และสัตว์ป่าอื่นที่ต้องมีมาตรการควบคุมที่เหมาะสม นี่คือสัตว์ป่าควบคุมนะครับ เป็นประเภทที่เพิ่มขึ้นมาตามพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ สี่สัตว์ป่าอันตราย ความหมายคือสัตว์ป่าที่อาจก่อให้เกิดอันตรายหรือเป็นพิษต่อมนุษย์ หรือสัตว์ป่าอื่น หรือ มีผลคุกคามให้สัตว์ป่าพืชป่าสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศ เปลี่ยนแปลงเสียหายไปอย่างรวดเร็วหรือเป็นพาหะนำโรค หรือแมลงศัตรูพืชตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับนี่คือ ความหมายของสัตว์ป่าแต่ละประเภท ทีนี้เราลองมาดูโดยสังเขปนะครับในสัตว์ป่าแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง เราเป็นโดยสังเขปนะครับดูสัตว์ป่าสงวนก่อนอันนี้สำคัญสูงสุดเราจึง ให้ดูทั้งหมดนะครับซึ่งมีไม่มากนัก เขาแบ่งจำพวกไว้จำพวกที่หนึ่งคือสัตว์ป่าสงวน จำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นะครับมีสิบสี่ประเภทนะครับ คือหนึ่งกระสู้ สองกวางผา สามกรูปรี สี่เก้งหม้อ ห้าควายป่า หกพยูนเจ็ดแมวลายหินอ่อน แปดแรด แรดในสัตว์นะครับไม่ใช่มนุษย์นะครับไม่ใช่คนนะเก้าละอง สิบเลี้ยงผา สิบเอ็ด วานบรูด้า สิบสอง วานโอมุละ สิบสามสมเสร็จ สิบสี่สมัน นะครับ อันนี้ ประเภทแรกนะประเภทที่สอง สัตว์ป่าสงวนจำพวกนก จำพวกนกก็แบ่งออกเป็น สามประเภทย่อยนะครับคือหนึ่งนกกระเรียน สอง นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร สามนกแต้วแล้วท้องดำ สี่สัตว์ป่าสงวนจำพวกสัตว์เลื้อยคลาน มีประเภทเดียวนะครับคือเต่ามะเฟือง ประเภทสุดท้ายสัตว์ป่าสงวนจำพวกปลา ก็มีประเภทเดียวคือปลาฉลามวาฬนะครับ อันนั้นคือ สำคัญสูงสุดนะครับสัตว์ป่าสงวน ต่อไปรองลงมาครับสัตว์ป่าคุ้มครองมีเจ็ดจำพวก อาจารย์จะ กล่าวเฉพาะจำพวกนะครับส่วนในรายละเอียด นักปกครองท้องที่ก็ไปกดดูใน Google นะครับอยากจะดูรายละเอียดเรื่องอะไร ก็ไปกดดูนะครับในแต่ละจำพวกว่ามีมีเป็นร้อยนะครับ อันแรกนะครับสัตว์ป่าจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีสองร้อยสองชนิดโอ้มีตึมเลยนะครับ สองสัตว์ป่าจำพวกนกมีห้าร้อยเก้าสิบสองชนิด หนักเข้าไปอีกนะมีเยอะไปอีกนะครับ สามสัตว์ป่าจำพวกเลื้อยคลานมีเก้าสิบสองชนิด สี่สัตว์ป่าจำพวกสะเทินน้ำสะเทินบกสิบสองชนิด สัตว์ป่าไม่มีกระดูกสันหลังพวกแมลงนะก็คุ้มครองไว้ยี่สิบชนิด หก สัตว์ป่าจำพวกปลาคุ้มครองไว้ ยี่สิบหก ชนิด สุดท้ายสัตว์ป่าไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆ ก็คุ้มครองไว้ สิบสอง ชนิดนะครับ นักปกครองท้องที่อยากดูรายละเอียดก็ไปนะกดดูใน Google นะครับ ในก็จะแจกแจงรายละเอียดไว้ในแต่ละประเภทนะครับ ทีนี้หน่วยงานที่ดูแลครับ มีคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า คณะกรรมการนี้นะครับ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธาน ในกฎหมายก็กำหนดกรรมการโดยตำแหน่งไว้หลายคนนะครับ หลายท่านด้วยกัน แล้วก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน ห้าถึงเจ็ด ท่าน แล้วก็มีอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ เป็นกรรมการและเลขานุการ อันนี้คือคณะกรรมการ คณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่นะครับ ที่สำคัญเลยคือพิจารณาให้ความเห็นชอบกำหนดพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ การขยายหรือเพิกถอนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หรือเขตห้ามล่าสัตว์นะครับ แล้วก็มีอำนาจในเรื่องของการเสนอนโยบายมาตรการการกำกับดูแลทั้งหลายรวมทั้งอำนาจปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ นี่มีอำนาจเจ็ดประการด้วยกันนะครับ